ยสัญญากับเธอไว้นะครับ ว่า ถ้า ประสบความสำเร็จนะครับ จะไปขอ นะครับ ซึ่งตอนนี้ รายได้ในธุรกิจมันก็มากพอที่จะทำสิ่งนั้นได้นะครับ แล้ววันนี้คุณพ่อคุณแม่ของผมก็อยู่ในห้องนี้ นะครับ แล้วก็คุณแม่ของทางคุณทัศนีก็อยู่ในห้องนี้ด้วย ขอลุกขึ้นยืนนิดนึงนะครับ
คุณแม่โชว์ตัวหน่อยค่ะ คุณแม่สวยเหมือนคุณแม่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ผมไม่เคยทราบหรอกครับว่าผมมาทำธุรกิจอะไรนะครับ จะให้ผมทำวิศวกรอย่างเดียวนะครับ แต่วันนี้นะครับธุรกิจนี้ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับ ข้างหลังพร้อมไหมครับ ขอเพลงด้วยครับ
เดี๋ยวนี้นี่สดๆเลยนะครับ
คุณอาดีจังเลย
ขอทุกคนในห้องนี้
โอ้โห
วันนี้วันอะไรครับ วันนี้วันอะไร วันวาเลนไทน์นะครับ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2552 ผมนายเอกชัยหัวใจเพชร ขอสัญญานะครับ ให้ทุกท่านตรงนี้เป็นสักขีพยานนะครับ ผมจะรักนะครับ ผู้หญิงคนนี้ เท่าที่กับคุณแม่รักเธอนะครับ ผมขอเธอแต่งงานวันนี้ ยินดีแต่งงานกับผมไหมครับ
โอ้โห
คุณแม่ให้ไหมคะคุณแม่
พวกเราคือหนึ่งในสักขีพยานนะคะของความรักวันนี้เติมเต็มสุดๆค่ะ
คุณแม่ให้ไหมคะคุณแม่
ตกลงไหมครับ ตอนก่อนจะขึ้นมา เธอบอกว่า วันนี้จะพูดอะไร เตรียมตัวอะไรบ้าง ผมบอก ไม่ขอบอกได้ไหม นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะครับ จนถึงก่อนจะขึ้นมาก็ยังนึกไม่ออกนะครับ เอาง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับ ธุรกิจอาวิยองนะครับ ให้ฝันทุกท่านได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ ผมสามารถ ไม่ใช่สอยเครื่องบินลงมานะครับ แต่ขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ และขอเสียงปรบมือให้กับคุณเอกชัยหัวใจเพชรและคุณทัศนีย์ ศรีอินทร์สุทธิ์นะครับ รวมทั้งอีกหนึ่งวาระด้วยนะครับ ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเราน่าจะเรียกอย่างนั้นได้นะครับ ยินดีด้วยจริงๆนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ โอ้โห พิธีกรหญิงผมไปไม่ถูกเลย อยากเจอซีนนี้มากๆด้วยใช่ไหมครับ ไปไม่ถูกจริง ๆ ด้วยนะครับ พิธีกรหญิงของผมนะฮะ เล่นเอาน้ำตาคลอกันไปทั้งฮอลล์เลยทีเดียวนะครับ
อันนี้คือที่สุดดิฉันเป็นหนึ่งในตัวแทนของผู้หญิงหลายท่านว่าสุดยอด <laughs> นะคะ
สุดยอดมากๆครับ ไปไม่ถูกเลยไหมพวกเรา ยังมีต่อนะครับ ยังมีต่อนะฮะเรายัง
มันอินอ่ะคุณอา
อินใช่ไหมครับ
แต่เราก็ยังอยู่ Executive Business Associate นะคะ
โอ้โห ยังอยู่ในบรรยากาศนั้นจริงๆนะครับ แม้ว่าเราจะตลบอบอวลด้วยไอแห่งความรักนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งทั้งคู่มีให้แก่กันและกันนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็เราจะเห็นเขาเจริญเติบโตในตำแหน่งหน้าที่ของอาวิองส์เราอย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ในฐานะผู้ร่วมธุรกิจ
ค่ะเราจะเป็นกำลังใจให้เขาต่อไปนะคะ
นะครับ แล้วก็สักขีพยานกันทั้งฮอลล์เลยจริง ๆ นะครับ
โอเคค่ะนะคะ
โอเคครับ
ถ้าอย่างนั้น
เรามาถึงลำดับถัดไปดีกว่านะครับ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้าสู่นะคะExecutive Business Associate นะคะ ในลำดับต่อไปเรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ